เอาเรามาโชว์นะครับ ตัวที่ขายดีของเรานะครับนี่ คลอดออกมานะครับ มีตัวนี้เป็นตัวออโต้เจ็ดสิบบาร์นะครับ เจ็ดจุดห้า แรงนะครับผม ตัวนี้ เจ็ดจุดห้า แรง มีรุ่น สอง รุ่นด้วยกันนะ มีแบบเป็นโครงนะครับ แบบเป็นโครงกับแบบเป็นรถเข็นนะ รถเข็นออกแบบมาคือเข็นง่ายมากนะครับ เข็นง่ายมากแล้วก็สตาร์ทง่ายนะ มีรุ่นดึงกับรุ่น กุญแจสตาร์ทนะครับ ทั้งสองแบบเลยนะนะครับผมเริ่มต้นแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เองส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมแบบที่อยากจะแนะนำแบบโครงรถมากเลย เข็นง่ายนะครับ เข็นเก็บเข็นอะไรง่ายมากนะครับ น้ำหนักเบามือเลยนะครับ นี่เป็นไงมาพร้อมกับปั๊มนะถ้าคนใช้ก็จะรู้ว่าตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ บาร์หกขุนออโต้ออโต้ความหมายของออโต้ก็คือว่าเอ่อเวลาเราปิดวาล์วทางน้ำออกนะครับ มันก็จะ น้ำวนอัตโนมัตินะครับทำให้อะไรสายไม่แตกแล้วก็ ใช้งานได้งานนานขึ้นนะครับ ลูกสูบปั๊มใช้ขนาดเดียวกับปั๊มหกขุนทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตัวภายในเนี่ยเขาเรียกว่าปั๊มโรตารี่นะเป็นสามสูบเหมือนกันเลยนะครับสามสูบเป็นลูกชักนะครับผมทำให้ตัวปั๊มทำงานนะครับ แรงแรงดีมากนะครับผมนะอันนี้ก็ขอแนะนำไว้นะครับนะราคาพิเศษมากนะสุดคุ้มเลยเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ